วันนี้พวกเราทั้งหมด จึงได้บทเรียนที่สำคัญครับว่า ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นนอกจากจะสู้กับศัตรูหลักคือเผด็จการแล้วยังต้องกำจัดสนิมในเนื้อด้วยครับพี่น้องครับ ผมเคยบอกแล้วว่าพลังของพี่น้องที่มารวมกันอย่างนี้ เปรียบเสมือนน้ำมนต์ที่ไว้ใช้ไล่ผี คนที่เราแอบมองอยู่ว่ากึ่งผีกึ่งคน วันนี้เจอน้ำมนต์ก็กระเจิงแล้วก็กระโดดเปลี่ยนข้างก็เหมาะสมอยู่แล้ว ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์กัน มีแต่จะต้องเฉลิมฉลองกัน ว่าบัดนี้ตัวเบาขึ้นเชื้อโรคน้อยลงไปอีกสามล้านตัว พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้เรามาถึงตรงไหนในทางการเมือง และการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมอยากจะเริ่มต้น จากคำพูดที่หลายท่านบอกว่า พฤติกรรมของกลุ่มที่เรียกตนเองว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้น มันคือการก่อการร้ายตามมาตรฐานสากลผมจะขอพูดเรื่องนี้ในรายละเอียดให้พี่น้องฟัง พี่น้องครับ ในโลกใบนี้เนี่ยเราตกลงกันว่า เราจะมีองค์การระหว่างประเทศ เอาไว้คอย ไกลเกลี่ยเจรจา เมื่อเกิดความขัดแย้งหรือเกิดข้อพิพาทขึ้น เราก็มีองค์การสหประชาชาติซึ่งก็มีองค์การย่อยในนั้นทำเรื่องเกษตรทำเรื่องวัฒนธรรมทำเรื่องเด็กทำเรื่องการค้าเป็นต้น แต่หน่วยงานใหญ่คือองค์การสหประชาชาติ แล้วก็ตกลงกันว่า เราจะมีศาลสถิตยุติธรรมระหว่างประเทศ ที่เรียกกันว่าศาลโลก เอาไว้ตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดในระดับโลก เดิมทีนั้น ประเทศไทยและคนไทยของเราเป็นคนรักสงบ เราเชื่อว่า ความดีงามความถูกต้องและความเป็นธรรมหาได้ในประเทศ แต่เมื่อเหตุการณ์มาดำเนินมาถึงขั้นนี้ เราก็พร้อมจะทำตัวเป็นพลโลกใช้กฎเกณฑ์ระหว่างประเทศเหล่านั้นบีบคั้นให้เกิดความถูกต้อง และความดีงามขึ้นในประเทศไทยให้ได้ พี่น้องในที่นี้เป็นพลเมืองไทยเต็มขั้นทุกคน ไม่จำกัดว่าจังหวัดไหนฐานะใดการศึกษาเท่าไหร่ เป็นพลเมืองไทยเต็มขั้นทุกคน แต่ขอให้พี่น้องได้ทราบนะครับ ว่าท่านเป็นพลโลกได้พร้อมกันมีสิทธิ์จะใช้ กฎเกณฑ์สากลระหว่างประเทศได้เท่ากับชาวประเทศอื่นๆเขาเหมือนกัน กฎเกณฑ์สากลเขาบอกไว้ว่า ถ้าหากประเทศ มีความขัดแย้งกันขึ้น เขาก็จะใช้การทูตเป็นเครื่องมือในการไกล่เกลี่ยให้เกิดความสงบให้เกิดความปรองดอง ถ้าหากพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็ยอมให้มีสงครามได้ แต่สงครามนั้นก็จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของอนุสัญญาเวียนนา ที่ว่าในการเคารพในเรื่องต่างๆเช่น เคารพสิทธิเฉลยศึกสงคราม เคารพสิทธิของผู้แพ้ไม่ไปบีบคั้นจนเกินไป พูดง่ายๆก็คือว่า โลกเขาแบ่งเป็นการทูตและแบ่งเป็นการสงคราม ส่วนใครก็ตามที่เล่นเกมเหล่านี้ไม่เป็น พูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าผู้ก่อการร้ายครับพี่น้องครับ นักรบ ในสงครามตามมาตรฐานสากล ไม่ถือว่าเป็นอาชญากรสงคราม แต่คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองกลุ่มนี้ เข้าข่ายคำว่า terrorism ซึ่งแปลว่าลัทธิก่อการร้าย ผมขออนุญาตพี่น้องครับ ไม่ได้อยากให้เป็นวิชาการมากแต่วันนี้มันต้องสู้กันเป็นระบบหน่อย คำนี้มันเริ่มต้น ด้วยคำว่า terror T E R สองตัว O แล้วก็ R แปลว่าคนที่สร้างความสะพรึงกลัวให้กับคนอื่น เขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการก่อการร้าย พอเติม ไอ เอส ที ไปตรงท้ายก็แปลว่าเป็นผู้ก่อการร้าย คือคนที่สร้างความกลัวให้กับคนอื่นกลัวว่าจะปิดสนามบินกลัวว่าจะทำร้ายตำรวจกลัวว่าจะสร้างกฎหมู่ขึ้นมือเหนือกฎหมาย และเมื่อ เปลี่ยนเป็น terrorism ก็แปลว่าเป็นลัทธิก่อการร้ายนั่นแปลว่ามีการสอนมีการครอบงำมีการใช้โทรทัศน์ใช้สื่อต่างๆในการสอนให้คนเป็นผู้ก่อการร้าย ฟังแค่นี้มันเข้าข่ายพันธมิตรไหมครับพี่น้องครับ ตรงประเด็นเข้ากระบอกตาขวาเลยแหละ เพราะฉะนั้นที่หลายคนกำลังกังวลว่า เราจะไม่เอาเรื่องกับพันธมิตร เราจะไม่ทำให้เกิดการลงโทษให้สมกับการทำลายประเทศนั้น บอกได้คำเดียวครับว่าใจเย็นๆอีกหน่อย อีกนิดเดียว เพราะนั้นผู้ก่อการร้ายคือคนที่ไม่เคารพกฎเกณฑ์ของสังคม ไม่เคารพกฎเกณฑ์ของสากล สร้างความหวาดกลัวให้กับคนอื่น และที่สำคัญก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นองค์การสหประชาชาติ หรือว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยใหญ่ๆ เขายอมรับหลักเกณฑ์เดียวกันครับว่าสำหรับผู้ก่อการร้ายนั้นสามารถจะลงโทษได้ถึงขั้นประหารชีวิต เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของพวกเราชาวเสื้อแดงชัดเจนมาก นั่นก็คือต่อสู้เพื่อจะทำลายผู้ก่อการร้ายให้สิ้นซาก และตามมาด้วยการต่อต้าน พรรคการเมืองที่วิ่งไปเป็นข้าทาสของผู้ก่อการร้าย เป้าหมายเราชัดเจนมากครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ที่เราขึ้นคำขวัญว่า ต้านรัฐประหารซ่อนรูป โดยคุณวีระมุสิกพงศ์ ผู้นำประชาธิปไตยทางฝั่งเราได้ให้คำนี้ไว้อย่างสวยงาม ท่านอาจารย์มานิตจิตจันทร์กลับ อดีตผู้พิพากษาหัวคณะหัวหน้าคณะในศาลฎีกา อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ท่านได้ขยายความเพิ่มเติมว่าเป็นการใช้อำนาจอีกแบบหนึ่งเพื่อมาริดรอนสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยของประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้ เราพูดได้ตรงกันเลยครับว่าเป้าหมายของชาวเสื้อแดง คือการต้านรัฐประหารทุกรูปแบบทั้งในรูปและซ่อนรูป มารูปไหนต่อต้านทั้งนั้น อย่านึกว่าใส่เสื้อครุยนั่งบนบัลลังก์แล้วจะรอดพ้นไปได้ถ้าไม่อยู่บนหลักการที่ถูกต้อง นี่แหละครับ ความอาภัพของฝ่ายเผด็จการ เขามักจะนึกว่าฝ่ายประชาชนนั้นล้าหลัง ตามไม่ทันคิดไม่ออก ไม่เอากำลังทหารออกมาไปขนกำลังอีกแบบหนึ่งออกมาขอประทานโทษบัดนี้ประชาชนรู้หมดทุกกลเม็ดเด็ดพรายแล้วว่ามันจะเอายังไงก็ต้านมันหมด พี่น้องต้องดีใจนะครับ ที่กลุ่มนี้เข้าไปไกลถึงขั้นยึดสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิและดอนเมือง ต้องดีใจเลย เพราะจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่ต้องมีความสงสัยอีกต่อไปว่าเขาจะเป็นผู้ก่อการดีอีกแล้ว ใครคอยสนับสนุนอยู่ถือเป็นผู้ก่อการร้ายทั้งนั้น